ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย <laughs> สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจใน JOE fit and fun เหมือนแบบเหมือนไม่เจอกันนานเลยนะสำหรับสาวๆทีมชาติไทยของเรานะคะ เริ่มแล้วเริ่มแล้วทุกคน เจอเกือบครบนะ เอาให้หายคิดถึงกันไปเลยจ้า เห็นแล้วบอกเลยว่าหนาวเลยทีเดียวสำหรับทีมนี้อะนะคะ ผลการแข่งขันวันแรกถ้วยกอ คู่แรกเป็นการพบกันระหว่างสุพรีมกับขอนแก่นสตาร์วีซีนะคะสุพรีมก็มาในมาดของนี่เลย น้องใบเตยนะคะ แคบหมู แล้วก็นำทีมโดยหนูเนยกนกพรของเรานะ แล้วก็กับการต้อนรับลิฟต์ใหม่ของสุพรีมป้ายแดงนะคะ น้องอิง นิชากรวานสุขนะโคชิมาน้อยนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าฮือฮาฮือฮาพุ่งรับแบบญี่ปุ่นกันไปเลยนะ โอ้โห ความหวังทีมชาติ